แล้ว Yorick อะโดนอะไรมั่ง
E ก็เบาลงเบาลงหมดเลย
เออเบามั่งเหอะไอ้เหี้ย Yorick ไอ้โชแกตอะเหี้ย
เย้ย ปรับ ulti Maiden Mark monster damage cap จาก100เป็น50
โอ้โหย
มันคืออะไรวะ
ไหน ไหนวะ
เวลา ulti ตีเหรอ
เออแน่เลยเนี่ย นี่ปะเนี่ย
จาก 100เป็น50อะ
เออนี่ไง10เหลือ40เองเนี่ยโบนัส attack เนี่ยโอ้โหย ไอ้เจี๊ยผีกูไม่ไรไม่ได้
เออ
nerf ไอ้นี่ใช่ปะที่ตีเป็นเปอร์เซ็นต์
ไม่ nerf แค่เนี้ยแค่นั้นแหละ
เออ โอ้ก็เยอะอยู่ อือหือแล้วกูเจอเฮียอะไรไอ้บ้า
เอา ไอ้บ้า
เนี่ยเดี๋ยวมันตบคินเด็ดตายห่าเนี่ย ไอ้เฮียนี่ตายเหมือนกันโดนตบตายเหมือนกันไหมเนี่ย วันนี้ก็จะมาเล่นชิวๆมันก็เป็นแค่เกมเกมหนึ่งนะครับ ก็อย่าไปคิดเยอะชีวิตก็มีขึ้นมีลง
มันบอก Yorick extremely strong at jungle
ไปก่อนหนึ่งที อะไรวะ
มันบอก jungle เก่งเกิน
โอ้โห
มันปรับเพราะ Yorick jungle
เชี่ยมันขนาดนั้นเลยวะ Yorick jungle ไม่เคยเล่น เฮ้ยแต่น่าจะขนาดนั้นแหละเพราะว่า ถ้าเล่นป่าปุ๊บอะมันปล่อย creep ได้ทุกเลนเลยอะ ปล่อย <laughs> ปล่อยเฮียในโตเกียวคูณอะ ปล่อยแจกทุกเลนทุกเลนอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮียนี่มันบ้าว่ะ เฮ้ยไอ้เฮียนี่แม่งบ้านะเว้ย ไอ้เฮียมันเล่นไทราแมนแล้วมันยังบ้ามันบ้าตามตัวละครอะไอ้เฮียโคตร roleplay อะ แม่งบ้านะเว้ย ดูดิเฮียมันเทศกูยับเลยเพื่อนเฮ้ยมันบ้านะเว้ย เฮ้ย ไอ้น้องไอ้เฮียเล่นไทราแมนไม่ต้องบ้าตามตัว โอ้โห อีดอกทองอีส้นตีนอีหน้าหีเลยอะ โอ้ยอย่างนี้น่าจะลำบาก ไม่มากก็น้อย
เอา คามิวซับเหรออะไรวะน่ะ
โอ้ยเก่งนะคามิวซับอายามินนะ มาช่วยกูทำมาหากินเร็ว พูดผีปีศาจ ไปก่อนหนึ่งทีโอ้ยไม่โดน กังวลปะเดอเดอเดอทำ ไอเก็บประดานกับเพลงกับแทนรักข้างใน กลัวมันจะเป็นเพลงรักที่เนนนั้นฟังผ่าน ท่องบทสวดหวานๆให้ดวงใจในความหมาย เฮ้ยอย่ามายุ่งกับกูอีดอกทอง เฮียมันบ้านะเว้ย ไอ้เฮียตัวเฮียเนี่ยมันบ้านะเว้ย ผมก็เป็น พวกบ้า5 วิเฮียปัญญาอ่อน
มันก็ต้อง roleplay หน่อย
เฮียโอ้ยโอ้ยโอ้โหมันใส่ยับเลย เฮียให้กูตีคลิปบ้างเถอะเฮียคลิปก็มีแค่นี้แบ่งๆกันดิ จะมากักกันทำไมวะแค่คลิปเองเฮีย วะพลาดคลิป มันลงไปมันไม่ไปแล้ว โอ้ย
ไปเอง
เอามาดิมาดิรอดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เนี่ย
เจอคนระหว่างทาง
เจอคนที่คุ้นเคยอยากไปอ่ะ
จะตายอะเนี่ย
ไม่ตายไม่ตายแฟด สวย ไปซะมึงอ่ะ
สวย
ว้าว กลัวแต่เพลงหวานหวานที่ดวงใจไรความหมายตานมันลูก ตายอย่างนี้ตายไอ้น้อง ปิกเกอร์ปิกเกอร์โยกเฮ้ย ไอ้เฮีย อีดอกทองอีส้นตีน อีนาหี กูไม่เอามึงหรอก กูมองมึงแล้วมึงไม่มองกูละอีสัตว์อีชิงม้าเกิด อีดอกทอง มึงว่ามันเด้งเลือดเยอะไหมวะตัวเนี้ย
ก็ ถ้าแตกเต็มก็เยอะอยู่นะคิวมันอะ
เจออยู่ไง แบบเด้งปุ๊ดปาดปุ๊ดปาดเลยปะ
เออปูตาเลย
ไม่ออกสัตว์เลือดขี้เกียจ เป็นไงดีป่ะเพื่อนอย่างงี้
ใครเขาออกกันวะ
เออกูเนี่ยแหละออกไอ้ควาย โง่ พวกไม่ออกอ่ะมีแต่เนี่ย ประมาณป่ากูเนี่ยแหละไม่ออกตัดเลือด
เอ้ย
แอนตี้ฮิว
เบิร์ดมันตายก็ไม่ต้องออกอะ <chuckles>
ยากจัง เฮ้ยอย่ามายุ่งกับกู ไป มันเรียกกูไก่อ่ะไอ้เหี้ยมันร้องไก่ใส่กูเพื่อนมันด่ากูไก่มันด่ากูไก่กูแล้วมันฟันยับไอ้เหี้ยตัวแม่ง ขี้เอ๋อจัดอ่ะ ยี่คีบก็มีอยู่แค่นี้ไอสัตว์แบ่งๆกันฟาร์มดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟก็โอ้ย บาเฮียอะไรวะเนี่ยเฮียเนี่ย เอาไปหนึ่งผี ไม่โดนด้วยกู เฮ้ยอย่าตีผีกูเฮ้ยเฮียกูมันไฟมันไฟ มาดิสัตว์มึงเปรี้ยวเฮียอะไรวะเฮ้ย มาดิมาดิเอามึงเปรี้ยวเฮียอะไรเมื่อกี้มึงยังเปรี้ยวเลยเฮ้ยมึงเปรี้ยวเฮียอะไรไปกัดมาลูกดาวตุ๊กตามีแพนด้า
นี่แพนด้า ดาวเดียนได้อยู่บน
ขอบคุณนะ
นั่นแหละ
ขอบคุณนะ ยากจังมานาหมด โอ้ยมันกดอันตี้ไอ้เหี้ยเสียดายจัด โอ้โหเสียดายจัดโอ้โหเสียดายจัดโอ้โหเสียดายจัด อุ้ยซีซีไม่เท่าไหร่นี่หว่าตานี้ เอาเกาะแม่งเลย ขอบคุณนะไอ้ มันเอาลิฟเอ้ยมันเอากุ้ม
ถือว่าบอกแล้วถือว่าบอกแล้ว
มันเอากุ้มมันเอากุ้ม
เอามังกรยังไง
กดเปิดฟับจอนะครับเพื่อนๆ กดเคลียร์จอแดงวะ F9 อ่ะ
อุ้ยไม่ช่วยกันหน่อยหรอ เอากันหมดเลย ทันไหมเนี่ย คามิวมาเช็คแน่อะ
ไม่เช็คนะเห็นไหมไม่เช็คเอ้ยเอ้ย ไม่เช็คเพื่อนมันเดินไปแล้วนะหลายตัวเลยนะ
เหี้ย กูยอมตาย
นี่นะครับป่าคนนี้ นี่ปีชีพเพื่อมังกร มังกรของพวกเรา มึงทำดีมากเพื่อน
เอออ่า
ภารกิจอันทรงเกียรติ
โอ้มันชัดดาวน์ด้วยเหรอ แต่มันชัดดาวน์ดิ
อะไรเพื่อนภารกิจอันทรงเกียรติ
200
200เองใครๆก็มี ไอ้เหี้ยพารถถัง
โอ้ยิ้มเร็วไม่น่ามาตายด้วยเลย น่าจะปล่อยกูตายคนเดียว
จริงเพื่อน ที่พูดมาก็มีเหตุผล
<chuckles>
กูทำไงกับแม่งดีเนี่ยมันบ้าเพื่อนมึงดูดิมันจะใส่กูอย่างเดียวเลยเว้ย ไอ้เหี้ยตัวพ่อตัวแม่มึงอะตัวมงตัวมัมอะเฮ้ยอย่าปัญญาอ่อนดิวะ หยุดตีกู เออดีมากน้องปล่อยคลิปมาปล่อยคลิปมา เดี๋ยวพี่ฟาร์มให้ ไหนดาลงดาเลียสมาใหม่มา
อยู่ล่างอะน่าจะกลับบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมันใส่เลย ยี่ตัวแม่งบ้านะเว้ยยี่ตัวเหี้ยเนี่ย นี่มึงส่งมีแพนด้าไป
ไอ้เมลเอาให้
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยแม่งจะใส่กูอย่างเดียวเลยเว้ย
เอา
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับกู เฮ้ยมันจะใส่กูอย่างเดียวจริงๆเนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
มันบ้าเหี้ยเลยวะไอคนเล่นตัวเหี้ยนี่ต้องบ้าตามตัวละครด้วยวะ มันจะไปต่อยคินเด็ดแล้วนะเว้ย มึงว่ามันไปต่อยคินเด็ดยังวะ
มันต่อยชนะมานี่ไง โอ้มีบอร์ดว่ะน้อง
<laughs> โอ้อดเลยมึงก็สแกนดิ
ไม่เอา
โอ้กักเหี้ยอะไรเฮ้ย
เร็วเร็วว่ามีเอาไปใช้เลนอื่นนี่ใช้มิด โดน ไม่โดนละ
โดนอะไรเฮ้ย กลัวมันจะเป็นเพลงรักที่เนนนั้นฟังผ่านอย่ามายุ่งกับกู ด่ากูใกล้เหรอนี่ เคาะแม่งหนึ่งที เฮ้ยอย่ามายุ่ง
มีป่าเยอะอย่าไปบนนะ
โอ้ยไม่น่าจะไปว่ะมันน่าจะอยู่เลยเพื่อน นี่กดมาโชว์ มาสุดลาบ คนลาบ <laughs> ลาบสัตว์ลาบสัตว์หมาเลยเว้ย <laughs> เฮียมาเฮียเลยลาบขนาดนี้ ว้า กลัวมันจะเป็นเพลงรักที่เนนนั้นฟังผ่าน ปอง ปอง เฮ้ยหายออกมาแล้ว มันกลับไปซื้อของมาเพื่อน เชี่ยรอบนี้มันมี
เอว
อะไรไม่รู้ เอาดาเดียสมันลงไปล่างไวจังวะ เฮ้ยอย่ามายุ่งกับกู ไปกัดมาลูก ไป
อืม
เฮ้ยโอ้โหน้องน้องเกินไป ตีแม่ง เฮ้ยไอ้เหี้ยผีกูก็เกินไปเหมือนกัน โอ้ยไม่โดน มันอาจจะหมดเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมาใครมา
ไม่มีไม่มีตายหมด
พี่เฮ้ยเฮ้ยนี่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 เอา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 
เฮ้ยเอามิวเตอร์ว่ะมิวเตอร์ไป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 
เอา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 ตายตายอย่างนี้ตายอย่างนี้ตาย กลัวมันจะเป็นเพลงรักที่นี่นั้นฟังผ่าน ไปไหนน้องอยู่ด้วยกันก่อน
เหี้ยตาย
ได้โปรดเธออยู่กับฉั
เฮ้ย
นก่อน
รอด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 
เธอไม่ว่าที่เป็นคนใจร้อนเธอไปตรงนี้ฉันมันยังไม่บอก
อ้า ว
อย่ามายุ่งกับกูอย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆเหมือนไม่ดี
ไปเลิกกูไปเลิกกูไปเลิกกูไปเลิกไอ้เหี้ย
โอ้โหมึงดูมันบ้ามันบ้ากูตีด้วยนี่มึงบ้าเฮียอะไร
มันบ้าจัดเลย ไปฝากตี ฝากตีลิฟต์หน่อย เอาโล
ตีลิฟต์ตีโอ้สบายเอาไม่ใช่ลิฟต์โอ้โหอันนี้อาจจะตึง
ไหวปะ เอาไอ้คุ้มนี่หว่า
เว้ย กูว่าไอ้เฮียเนี่ยตึงกว่าลิฟต์อีกเพื่อน มึงมาเองแล้วกันนะ
ไปมังกรเหรอ
ได้โปรดเธออยู่กับฉันก่อน แล้วมอมีเบโบไมมอน
อะไร
<laughs> คามุย พี่มาแล้วน้อง
เอาทีพีงี้ไปบนก็ได้
ก็เห็นน้องอยากเอาลิฟต์ไงก็มาช่วยแล้ว เฮ้ยมีเพื่อนอยู่อ่ะ
โอ้ย
มีเพื่อนช่วยตีอ่ะไม่ดีอ่ะดีใจปะเนี่ย มาเหอะ ไหว ไหวหมดอ่ะ
ใจ มีแต่เธอมีแต่เธอ
มีแต่เธอ
หัวใจ
มีแต่เธอ มองให้ลึกลงไปที่สวยจัดเอา
ได้สองตัวได้สองตัว
ได้หมดเลยเนี่ยนาทีเนี้ย เอาเอ้ยเฮียมึงตายซะอย่าโง่ครับอย่าโง่ครับ
ได้ปะ เฮ้ยกูไปเรียกไปไก่ให้ไปไก่ให้
ไปกระตากปอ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 กกระตอกไปผีกัดมาลุกโอ้โหไม่ได้สักกระตัวอ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ปอก ดึงมาให้ดึงมาให้
เฮ้ยจัดการมันจัดการมัน ไป ไกลๆ
กูตายไปเนี่ย
ไป จากฉันได้แล้ว
ไอ้เหี้ยตาย
มันไม่เหลือเวลาอีกแก้ไข เอาไงดีวะเนี่ย ทีเดแม่
เชี่ยคาบิวเดย์ขึ้นมาเลยเหรอวะ
มันแบบ object ตัวนี้แบบ object key เลยอ่ะมันเอ้ยแล้วทำไมป้อมเลงกูวะ เอ้า มึงดูดิ
ผีน้อยแคตเตอร์เลย
มึงดู Yorick อ่ะไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ตีแม่งเลยอ่ะอีดิป้อมก็เอ้ย ไอ้เหี้ย เมื่อกี้ หมีมึงอะ ไปหายใจใส่คามิว มึงตายแน่ แล้วป้อมก็ยิงกูเลยคุย ไอ้เหี้ยที่ตัวอื่นนะได้กูแทบตายพ่อมึงตายไอ้เหี้ยเกมแม่งกระจอกนะเว้ยไอ้เหี้ยมึงให้กูเล่นเกมอะไรเนี่ยไอ้ เกมคนเอ๋อปะเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยไม่ทัน
เหี้ยป้อมกูมึงอย่าเอ๋อ เฮ้ยแตกเลยเหรอ เฮ้ยบ้าเปล่า เฮ้ยกูตายตัวเดียวเองนะ เฮ้ยมึงตายทั้ง3ตัวนะป้อมมึงยังไม่แตกเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยเกมเชม ฮัลโหล ฮัลโหลครับ คุณบ้าหรือเปล่า ได้โปรดเธออยู่กับฉันก่อน เฮียแล้วมันบ้าจริงเอายืนเทศกับกูอีกอะเอาโอเครู้แล้วทำไมเทศ อ้าวอันตีหมดหรือเปล่าครับ น้องสาว ไอ้เหี้ยกูตายตัวเดียวป้อมแตกคืออะไรวะ เอาแม่งดีลูก ตายแล้วน่ะ เฮ้ย น้องอันติดีน้องเออ ได้โปรดเธออยู่กับฉันก่อน
เออ
โอ้ย กูยังแค้นใจไอ้ช็อตเมื่อกี้อยู่เลย ไอ้เหี้ยโตเกียวกูลกูแม่งไปหายใจใส่มันอะทีเดียว ป้อมแตก ป้อมยิงกูเลยเหี้ย แค่ลูกกระจอกกูไปหายใจใส่มันอะ เธอเหมือนกับ warm light ที่ส่องประกายในเวลาหนาว
เดี๋ยวเหลือ object แล้ว ห้ามพลาด รองเท้าของเรา
ๆรองเท้าของเรา รองเท้าของพวกเรา ประกาศมาลูกเราแก๊งแคสเปอร์ของกู
เฮ้ย
กูเอาเลยเพื่อน
เมียวช่วยหน่อยได้ไหม
มาแล้ว
อยากให้เมียวขึ้นมา
มาดิไม่เรากลัวสองคนนี่แหละเพื่อน
เอาเลย
เออเราสองคนน่ะรวมกันน่ะไม่มีใครชนะเราได้ เฮ้ยไอ้เหี้ย
<chuckles>
เจอกันน้อง
จะผ่านแล้วก็แปลก
เฮ้ยเอาดาเลียสเอาดาเลียสกันนี่ไง นี่ไงดูกูทิวเที่ยวไง ขอกูขอดูเลือดก่อนนะเพื่อนนะ หาเลือดก่อน โอ้ย เฮ้ยยาฮู ได้จริงเหรอวาย
จะต้องเอาอ่ะ มันหันอีกแล้วเว้ย
ทำไงอะเพื่อน มาเออเอาเลยเพื่อนมันเอากูละไอสัตว์ไปไกลตีน ขอบคุณนะซีเรียนที่มีเกิดให้กู แต่กู
ไม่ได้ไม่ได้
รองเท้าของเราไอ้รองเท้าของเรา
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
จะเลนล่างมาไม่ทันอะดิ
อุ้ยแต่เวน กูว่า
เวนข้างอยู่
เวนแม่งคังขนาดนี้ไอ้เหี้ยรองเท้าไม่น่าต้องใช้หรอกมั้ง ไอ้เหี้ย มันบ้าแล้วนะเวนอะ อย่างนี้ซับดีป่ะอย่างนี้ซับดีใช่ไหมเพื่อน
เฮ้ยเป็น
เป็น
Tell me of the
ได้โปรดเธออยู่กับฉันก่อน จะ มีงงงอ ไอโอเนียสตีลสแตน แต่พวกชาโดว์ไอนี่เก่งไป เก่ง
ก็เก่งอ่ะ ก็ผีอ่ะ
นะมันโดนน็อกซัดตีต่อไหมเนี่ย <laughs> น็อกซัดบุกโอ้ อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูเลยกูขอร้องอย่ามายุ่งกับกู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 
เยอะมากเยอะมากบนเยอะมาก รอมังกรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวกูจะเอาไอ้เฮียนี้ส่งกลับบ้านเก่ามันไป นี่แหละไอ้เฮียนี่โดนกูแน่ ได้โปรดเธออยู่กับฉันก่อนอ้าวไม่เดินมา เอาไอ้เฮียเดินกลับเฉยเลยอะไรของมึงเนี่ย เอาโดนกูอย่างเงี้ยโดนกูแน่ จ้าจ้าจ้านะจ้านะนะนะอุ้ยมีคีปให้เล่นพอดีเลย ขอสมุนเพิ่มหน่อยลูกดีมาก ได้โปรดเธออยู่กับฉันสตาร์เฮียในนานจังสตาร์เฮียในนานจังเฮ้ยเฮ้ย ดาเลียสอยู่บนไอ้ดาเลียสอยู่บนมังกรฟรีมังกรฟรี
เอาสวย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 
ไอ้ ยาดาเลียสอยู่บนเลยเฮ้ย ได้อยู่บนเธออยู่กับฉันก่อนนะ เฮ้ยไอ้น้องไอ้น้องทำเฮียอะไรเฮ้ย น้องทำเฮียอะไรเฮ้ย เฮ้ย ไอ้น้องไปไหนเฮ้ย ปั๊บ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 ปังแม่มึงตาย ปง ปังปง ปังปง จ้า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 แน่แน่แน่ เฮ้ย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 เฮียดาเลียด้วยเฮ้ยไอ้เฮียคามิวแม่งผิวจัดเลย อุ้ยอย่างนี้รอดยากเฮ้ยทำไมซับมันแรงเงี้ย เฮ้ย เฮียซับมันแรงจังอะเฮ้ย เฮียซับแม่งโคตรแรงเลย
ตะขาดดีกว่าตะขาดดีกว่า
ชิวจัดอะดาเลียสอยู่บนลงมากลางแล้วซับอยู่บน ลงมากลางเหมือนกัน เยแล้วตีคนเดียวไงนักเลงพอ
แต่ไม้ไม่มีด้วย
นักเลงมากนักเลงจริง อ้าว
เชื่อไม่ได้ปะ
ไม่นักเลงแล้วอะเฮ้ยมีทีพีนะมีทีพีนะ
มันมาแล้วดิ
แต่ไม่ไปมึงทำไม มี PTP มี TP แต่ไม่ไป เฮ้ยเขาติ๊กแล้วนะ มึงไม่ไปหรือไอ้
ติ๊กเป็นคติ๊กคติ๊กนั่นติ๊กมิดนะให้มาช่วยไม่มากัน
เออเนี่ยโดน question mark เลยไง <laughs> question mark ปกติเสียงฟิงฟิงปกติแต๊ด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 
<laughs>
ไอ้เหี้ยเหมือนเสียงแต่รถเมืองไทยอะ ไม่ใช่เสียงแต่ เสียงระฆังชกมวยไอ้เหี้ย
จะเปิดตอนนี้ไม่ค่อยดีแล้วว่ะ
ไหวไหวไหว
เพื่อนกลับหมดเลยอะเดี๋ยวก็กลับ
เฮ้ยมีมิดเว้ยมีมิดเว้ย
เอาเลยเหรอ เอาก็เอาเอาก็เอา
เฮ้ยเฮ้ยดาเลียสอยู่มิดนะดาเลียสอยู่มิดนะ
สวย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 
เอาดาเลียสอยู่มิด เอามันเอาป้อมเลยป้อมแตก เอาป้อมก็อย่างนี้ก็เทๆกันไปอย่างนี้ก็เทๆกันไปโป้ง เฮ้ยอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูไปไกลตีนไปไกลตีน ได้โปรดเธออยู่กับฉันเห็นไหมมันเอาเกิดออกไปแล้วเว้ยไอ้ไม่ได้เกิดแล้วเนี่ย
เออ เออ เช็คกระจายเวียนอันติให้นะ
เห็นไหมมันเล่นเป็นเว้ยซับเราเก่งเว้ย ทีมดีนะครับ
แพทใหม่ทีมใหม่
เย้ แพทใหม่ทีมใหม่
แพทที่แล้วมันจะหนักไปหน่อยวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเหมือนเล่นคนเดียวอะ ตามเมื่อคืนอะควยเอ้ย อาจจะไม่ได้เหมือนนะอาจจะเล่นคนเดียวเลยอะ
<chuckles>
ไอ้เหี้ยจบได้เพราะกู โอ้โหเหี้ยตัวแม่ง โดนได้ไงเนี่ย เฮ้ยเหี้ยละอย่ามายุ่งกับกู เฮ้ย hitbox โอ้โห hitbox นะครับช้าก่อนอานนท์ เฮ้ยอย่ามายุ่งกับกู
กำลังเติมกำลังเติมมาเยอะเยอะมากเยอะมาก
เฮ้ยขอ ชงชุบอะไรสักได้เออกูบิดละเจอกัน นี่ตีไฟไปด้วยเพื่อได้ assist ดาเลียสอยู่กลาง โอ้โหบ้ามากทีมกูเอาหมดเลย
ไอ้เหี้ย <chuckles> กูกดสิง ไม่โดน
double kill
จะกดสิงไปโดนตีจริงตายเลยเหี้ย <chuckles>
เฮ้ยเฮียนี่มันบ้ามันถ่ายป้อมมันถ่ายป้อมของเรา ป้อมของเรา เฮ้ยมึงบ้านะเนี่ยมึงบ้านะเนี่ย ไอ้เหี้ยคนบ้ามันมักจะทำอะไรเกินตัวนะเว้ยมึงรู้ปะอันตีไป
นี่เลย <chuckles>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกินตัว5วิ
ไอ้เหี้ย5 วิมันเอาคุ้มเลยไอ้ควายไอ้งูไอ้งูไอ้งู5
5 วิมันนานเหลือเกิน
วิเหี้ยเลยเฮ้ยหัดเป็นนับเวลาดีๆนะ1 2 3 4 5แป๊บเดียวเองน้องไอ้เหี้ยนับดีๆเล่นเป็นเปล่า
โอ้โห
ไอ้แป๊บเดียวเองน้องนับดีๆไอ้เหี้ย1 2 3 4 5แป๊บเดียวก็ครบแล้ว พี่ไปเลนล่างดีกว่า
โอ้
Legendary
ยนั่นบ้า ปล่อยมันเล่นคนเดียวเลยแล้วกัน
มันก็ เยี่ยมันคนเดียวยังไหวอะตอนเนี้ย แต่ผิดสูตรนะ ปกติที่เราเจอนี่มันจะอยู่ฝั่งนู้น แล้วมันจะด่าฝั่งเราด้วย noob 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 เนี่ยโง่คิด bot diff นี่ครบสูตร
เออ แต่รอบนี้คนดีด้วยนะเว้ยอยู่ฝั่งเรายังคนดีอีกอะ
รอบนี้ดีนะรอบนี้ดี ปกตินี่ไม่มีนะ อยู่ฝั่งกูเนี่ย ไม่ได้ว่ะ มังกรไป มังกร เฮ้ย กูว่ามีคนตาย นี่ไง มีจริง ว่าไงน้องชาย มึงวัดหนึ่งหนึ่งกับกูปะไรเฮียไป เฮ้ย ป่ามันตายนะ ฝากไว้ให้คิด
ถ้าจริงมันอันติร้ายขึ้นมาทำไงอะ
โอ้ยเฮียตีจริงเฮียไปแรงกว่าสมัยมึงได้ไงวะ ได้โปรดเธออยู่กับฉัน ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียหลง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 
เฮ้ย นี่อะไรอะ
ปังแม่มึงตาย เฮียนี่ก็หลงเหมือนกันนะ ปังแม่มึงตายด้วย ทั้งพ่อทั้งแม่ นี่เจอกูทุบป้อม เจอกูรื้อถอน เจอกูรื้อถอนรื้อถอน
แล้วพี่เมนวิกเตอร์ไง
กูเป่า
เอ้า
ส่งเหล่ากีกี้ไปจัดการ
ไม่งั้นตีมัน5 วิไปแล้ว
ปัง ปัง แล้วกูเรียกไอ้นี่ขึ้นมาช่วยกูแทงป้อม แล้วกูตีคนเพราะกูหิวคิว แล้วกูหิวมาก แล้วกูตีป้อม แล้วกูตีเลย แล้วตีจริง แล้วก็จบเลย เป็นไง
อุ้ย
easy ไปหนึ่งที
อุ้ย ไม่น่าบอกเลยว่าคนดี
เอาก็ดีไงพิมพ์แค่
เอาดีดี
อันนี้มันมาตรฐานชาวไทยอยู่แล้ว แค่ easy เอง มาตรฐานชายไทยเว้ย S นะครับ Yorick เอาวิธีการเล่น Yorick นะครับ ก็ damage มากสุดในทีมนะมากกว่าไอเวโก้แดงปัญญาอ่อนอีกมากกว่าไอเวนด้วยนะ ถึง ก็รับ damage ก็เยอะนะครับ ก็30,000
แต่ผมเยอะกว่านะรา damage อะ
ปัญญาอ่อนนะครับ ก็มันหม่งอ่ะ ตายทั้ง6ตัวเฮียรับน้อยมึงก็ควายแล้ว
<chuckles>